มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บิ๊กตู่ตอบแล้ว สงกรานต์ปีนี้เดินทางข้ามจังหวัด เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบ เมษายน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวกับประชาชนในรายการ นายกรัฐมนตรีเล่าเรื่องผ่านทางพอดแคสต์ ว่ามาตรการควบคุมการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า เรื่องนี้ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้น ซึ่งที่ผ่านมาเราเองก็ร่วมมือกันเป็นอย่างดี และสถานการณ์ต่างๆก็เริ่มคลี่คลายลง ทุกคนก็อยากจะพักผ่อนหย่อนใจ และท่องเที่ยวเพื่อคลายความเครียดจากเรื่องทำงาน จนเราเองอาจประมาท และลืมไปว่าทุกนาทีคือความเสี่ยงที่จะติดโควิดได้ตลอดเวลา ฉะนั้นสิ่งใดที่บกพร่องก็ต้องกลับไปดูแล้วก็แก้ไข เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ก็ไม่มีใครจะสามารถย้อนกลับไปได้ แต่เราจะต้องทำวันนี้แล้วก็วันต่อๆไปให้ดีที่สุด เพื่อต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่ง ตนขอยืนยันอีกครั้งว่าการทำงานของรัฐบาลก็ยังคงดำเนินไปตามปกติ ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเรามีระบบต่างๆรองรับไว้อยู่แล้ว แม้จะเป็นวันหยุดของพวกเราที่ทำงาน ปัจจุบันการบริหารสถานการณ์ของสบคชุดเล็กนั้นยังไม่เปลี่ยนแปลง การแบ่งพื้นที่สถานการณ์ยังคงแบ่งเป็น สาม กลุ่มก็คือ หนึ่ง พื้นที่สีส้มหรือว่าพื้นที่ควบคุม เก้า จังหวัด ได้แก่สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สมุทรสงคราม นนทบุรี นครปฐม ปทุมธานี ตาก และราชบุรี สอง พื้นที่สีเหลืองหรือพื้นที่เฝ้าระวังสูง สิบสี่ จังหวัดได้แก่ กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อยุธยา สระบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา เพชรบุรี ชลบุรี ระยอง ชุมพร สงขลา ยะลา และนราธิวาส สาม พื้นที่สีเขียวหรือพื้นที่เฝ้าระวังอีก ห้าสิบสี่ จังหวัดที่เหลือ พลเอกประยุทธ์นะคะกล่าวว่าเหตุผลที่เรากำหนดพื้นที่แบบนี้ เป็นเพราะว่าตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงสงกรานต์ ตนเองเป็นห่วงเรื่องของการกระทบต่อแผนการเดินทาง รวมถึงการทำมาหากินของผู้ประกอบการที่ไม่เกี่ยวข้อง เพราะเราเคยมีบทเรียนเมื่อปีที่แล้ว การใช้ยาแรงอาจจะควบคุมโรคได้ดี แต่ก็มีผลข้างเคียงต่อธุรกิจและก็ผู้ประกอบการทั่วไป พลเอกประยุทธ์นะคะ กล่าวย้ำอีกว่าสำหรับแนวทางการจัดกิจกรรมช่วงสงกรานต์นี้ ตนเป็นห่วงทุกคนจริงๆ หากใครไม่มีความจำเป็นต้องเดินทางก็ขอให้อยู่ที่บ้านแล้วก็ใช้เทคโนโลยีการสื่อสารให้เป็นประโยชน์ อย่างไรก็ตามตนเข้าใจดีถึงความรักความผูกพันของครอบครัวของคนไทย ดังนั้นเมื่อเราต้องเดินทางกลับบ้านหรือว่าไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ก็ขอให้สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง หลีกเลี่ยงการสัมผัส ใครที่เคยไปพื้นที่เสี่ยงก็ขอให้หลีกเลี่ยงการพบปะกับผู้สูงอายุ ส่วนกิจกรรมที่จัดได้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็คือการสรงน้ำพระ การรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ ซึ่งควรจัดในพื้นที่โล่ง และอากาศถ่ายเทได้ดีที่สำคัญต้องงดจัดกิจกรรมที่รวมคนจำนวนมาก งดการเล่นน้ำ ปะแป้ง และปาร์ตี้โฟม ส่วนในพื้นที่อโคจรต่างๆก็ขอให้งดเว้น อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนทำตามมาตรการป้องกัน สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง งดเดินทางไปในสถานที่เสี่ยงนะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ